ครับนะครับ อันนี้เป็นครูเพลวนะครับ แล้วก็พี่ปีชาเอ้ยไม่ใช่พี่
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบเนาะนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภออะไรนะพี่
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ
ครับ อันนี้เราเราอ่าจะมาดูว่าต้นยางต้นนี้เกิดปัญหาอะไรนะพี่ พี่มองกล้องเลยครับ เออเออมาใกล้ๆ
อ่าตายนึ่งครับนี่
มันกรีดไม่ออกใช่ไหม
กรีดไม่ออกลองลองกรีดหน่อยนึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ออกเลยมันก็เลยตายนึ่งแล้วดู
ครับ ครับ อืม อันนี้เราก็เลยจะเอาตัว เอส เค ของเรามาแก้
ครับ
มาแก้โดยครูเพลเนี่ย อ่า เอามาทาให้กี่วันแล้วครับนี่
เรามาทาเพิ่งได้สองวันเนาะ
สามประมาณสามวัน
สามสามวันครับ
ครับ
สามวัน
ผมสามวัน
วิธีแก้ของของเราก็คือเอาที่มันมีเปลือกอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
เราก็
ต้องทาออก
เราก็ถากออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาเอา เอส เค เนี่ยผสมน้ำนะครับ แล้วก็มาทานะฮะตรงที่เราถากออกเนี่ยนะครับ ที่มันตายนึ่งอยู่นะครับ ตัวนี้คือวิธีแก้นะฮะวิธีที่หนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาดูว่าตัวน้ำยางเนี่ยมันจะไหลออกดีไหมนะครับ
อันนี้คืออันนี้คือกรณีสามวันนะตามตามจริงมันต้องเจ็ดแปดวันอาทิตย์หนึ่งนะ
ใช่
อ่าอันนี้
ประมาณอันนี้อัน
ใช่
คือ
นี้อัน
คือเรามาเยี่ยมเยียนกันกันก่อนใช่ไหมปกติโอเค
อ่าอ่าเยี่ยมเยี่ยมก่อน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู
นะครับก็เราเราจะจะลองลองกรีดดูนะครับ
นะอันนี้เจาะมาน้ำยางเข้ามานะครับ
อ่าน้ำยางมา น้ำยางเริ่มมาแล้วนะครับ
นะครับ
อ่ามา
น้ำยางเข้ามา
<laughs> มาไหม
นะครับน้ำยางเข้ามานะครับ
เห็นไหมมาแล้ว
อันนี้ผมยังไม่ได้กรีดให้นะแต่พี่จะค่อยๆค่อย
น้ำยางมันจะมา
ค่อยกรีดเอาเองแต่งเอาเองนะครับผมแต่น้ำยางมาแล้วครับกรีดได้กรีดขาได้นะครับผมแล้วก็กรีดจากนี้ลงไปเรื่อย
โอเคครับ แค่สามวันนะปกติเราจะเจ็ดวัน
นะครับ ถ้ากรีดวันพี่ปี๊ดเลยนะครับ
อืมปีดเลยสองเมตรสองเมตรเตรียมถ้วยเลย
แค่สามวันนี่นะ พอใจไหมอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับพอใจเลยครับน้ำยางออกเลยก็ดีครับ
เออนะครับ
เออยางมันมา
มันก็
เอา
ครับกรีดได้อันนี้เรายังไม่ถึงแก่นข้างในนะครับน้ำยางที่ดีนี่ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องออกแก่นอย่างเดียวครับคือจะต้องออกตามเปลือกให้มีรูยางขึ้นเห็นไหม
เออ
อืม
ใช่มันนี่นี่นี่มันจะเป็นจุดๆนะครับนี่เห็นไหม
พี่พี่พี่ดูนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
เห็นไหมครับ
เนี่ย
อันนี้ออกครับผม
เอาได้ทุกต้นพี่
อ่าสุดยอด
ครับ
อ่า
สุดยอด
โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ครับที่ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ แต่เป็นหกศูนย์เปลือกเปลือกหนาคำว่าเปลือกหนานี่ลำต้นเขาจะมีรอยตุ๊กแกนี่เยอะแล้วก็เปลือกดำนะครับ
เปลือกนะ ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาคำว่าเปลือกหนาเนี่ยถ้าระยะการกรีดของเขาเนี่ยจะเป็นรอยมีดประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ถึงจะเห็นยางนะครับแต่ใช้มีดต่ำกว่านั้นน่ะจะไม่เห็นยางครับผม
โอ้อันนี้เป็นหกศูนย์ศูนย์เปลือกหนา
เปลือกหนาครับเปลือกหนา
แล้วก็เปลือกดำด้วย
เปลือกดำด้วยครับผม
โอเคครับอันนี้บรรครูเพลให้ความรู้เกี่ยวกับต้นยางเนาะ
ครับผมครับผม ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ